เมื่อเราเกิดมาบนโลกใบนี้ อันดับแรกที่เราทำคือการเรียนรู้ เรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน และสิ่งสำคัญที่สอนให้เราเรียนรู้คือธรรมชาติ ธรรมชาติของไฟคือร้อน ธรรมชาติของน้ำคือไหลลงที่ต่ำเสมอ ในมุมมองการสร้างอาชีพสร้างธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะครับ ธรรมชาติของธุรกิจที่จะมีรายได้มั่นคงยั่งยืน คือการที่มีผู้คนยอมจ่ายเงินไปที่ไหนสักแห่ง เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ และถ้าสิ่งที่ต้องการนั้นไม่มีทางหายไปจากความรู้สึกของผู้คน แสดงว่าธุรกิจที่จะตอบสนองความต้องการนั้นมีความมั่นคงยั่งยืนอย่างยิ่ง ตราบใดที่มนุษย์ยังมีความกลัว กลัวความสูญเสีย กลัวความเสียหายในทรัพย์สินต่างๆ ธุรกิจประกันภัยไม่มีวันตายครับ ในทางตรงกันข้ามกลับจะเติบโตมากเพิ่มขึ้นทั้งปัจจุบันและอนาคต ก็ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านมีความสุขสนุกกับการทำงานนะครับ สวัสดีครับ